และจะปิด สาม นาที ก่อนขบวนรถออกจากสถานี โปรดเตรียมตั๋วโดยสารที่มี คิว อาร์ Code ให้พร้อม ก่อนผ่านจุดคัดกรอง ขอบคุณค่ะ Condition or causing disruptive behavior, S R T staff have the right to terminate your journey immediately. In
นี่ไงแผนผังสถานีสีห้ามหาบเร่ป้าเข้าใจเปล่า หาบอะไรมาขาย <laughs>
คือแบบของเยอะมากไม่รู้ของอะไรมานักหนา
นี่ อันนี้เราจะไปที่ทาง E เพราะเราจะไปทางไกล
อุ้ยลง
แล้วก็มีห้องน้ำ ทางไกลของเราต้องเป็นบ่ายสองสิบห้าหนึ่งศูนย์เก้าถูกละ
บี
เชียงใหม่ จะมีอีกรอบหนึ่งคือห้าโมงสี่สิบด่วนพิเศษถึงห้าโมง
กูว่าน่าจะแปดเก้า
ฮะ
พันกว่าบาท
อ๋อ มันบอกไว้ พอเป็นขวามือก็จะเป็นที่จำหน่ายตั๋วเลย ใครที่ไม่ได้ซื้อตั๋วมาก็ มาซื้อตั๋วข้างหน้าได้นะคะ แต่แนะนำจองออนไลน์มาดีกว่า อันนี้คือบรรยากาศวันที่ เอ้ย วันนี้วันที่หนึ่งแต่ดูคนน้อยเนาะ
อืม เขาไปกันหมดเลยไง
เออ วันนี้วันที่หนึ่งมกราหกเก้า ตอนบ่ายโมง คนน้อยกว่าที่คิด ถ้ามาโซนประตูสี่ ก็จะมี ร้านอาหารนะคะ เยอะมาก หรือใครถ้าไม่มั่นใจก็มีโซนประชาสัมพันธ์ด้วย ศูนย์อาหาร
อุ้ย
คนก็น้อยอยู่ดีอะ
ข้าวหมูแดงหมู
แต่เราจะกินอะไรไหม
หิวน้ำ หิวน้ำ
เดินไปดูดิ
โอ้อยากแค่มีเซเว่น
นะคะ
เซเว่น ที่เป็น ตอนที่เราไป เนี่ยมีเยอะไม่เขาตั้งชื่ออะไร ก็มีแต่แม่ข้าง
นี่
เชื่อปะถ้าเราเดินไปซื้อร้านอื่นอ่ะ
ไหนก็มีร้านของกินอีก ยิบย่อยแต่ว่า เรานะคะ จะไปซื้อโดนัท เพราะว่าเราไม่อยากซื้ออะไรกินที่แบบมันมีเสียงก๊อบๆอะ โดนัทตอบโจทย์สุด
กินไปก็มีเสียงเหมือนนั่นแหละลองกรอบแกรบ
โดนัทไม่มีเสียง
กัดเปิดถุงกระดาษกรอบ
ไม่เป็นไรเพราะมันแป๊บเดียว
อ่ะคือร้านอะไร
อันนี้น่าจะเป็นที่นั่งแล้วหรือเปล่า นั่งรอขึ้นรถไฟ
เออใช่ใช่
อ่า
อยากกินขนมแป้งจี่เหมือนอันนั้นอ่ะ
อันไหน ดังกิน ทำมือฟรีนะคะทุกคน ใช้หกสิบเก้าทูได้โดนัทฟรีหนึ่งชิ้น แต่เราเผื่อเวลาไว้เพราะว่านี่ไง มาครั้งแรกลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ คืองงว่าสรุปมันต้องขึ้นหรือว่ายังไง ยังไงนะ
เขาไม่ให้ขึ้นไง
เขาปิดก็มันยังไม่ถึงเวลาเนาะน้อง
มันขึ้นได้เลยมันต้องไปรอชั้นบีแต่ประเด็นคือยังไม่เปิดให้บริการ
แต่คืออะไรเขาบอกห้ามเข้า <laughs> อันนี้คือเห็นว่าถ่ายคลิปก็เลยเอาหารู้อย่ามาฟ้อง <laughs> ทุกคนคือไม่อยากเชื่อว่าตอนนี้บ่ายบ่ายโมงกับบ่ายสองแต่เงียบมาก เราต้องไปรอที่ B เดินไปตรงนู้น ไปเข้าตรงนู้น จบ
น้ำเย็นกันไหมคะ โคโลก็เดินเบียดประกบเบียดได้เลยค่ะเข้าไปไข่เจียวไข่ดาวไข่ทอด
ไอ้นี่มันเป็นแผ่นสีแดงที่มัน ถึงแล้วใช่ไหม
แบบหัวมันหน้ามันมาก
หนาวมาก จะตาย คนเยอะ